สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่พระราชวังพญาไทนะคะ ซึ่งพระราชวังพญาไทนะคะ จะตั้งอยู่ในโรงพยาบาลพระราชมงกุฎเกล้าค่ะ ก็จะอยู่ที่ถนน ราชวิถี แล้วก็เขตราชเทวีค่ะ เปิดให้เข้าชมด้านในนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ รอบที่หนึ่งเวลาเก้าโมงครึ่งแล้วก็รอบที่สองเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ ซึ่งพระราชวังพญาไทเป็นสถานที่ถ่ายละครเรื่องดวงใจเทวพรหมหรือที่รู้จักกันก็คือสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะ ทำให้ช่วงที่ผ่านมามีผู้คนเข้ามาถ่ายรูปและเยี่ยมชมกันเยอะพอสมควร สร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรห้า อดีตพื้นที่บริเวณนี้เป็นสวนทุ่งนา รัชกาลที่ ห้า จึงโปรดเกล้าให้ซื้อที่ดินจำนวน หนึ่งร้อย ไร่เศษ เพื่อใช้ทดลองปลูกธัญพืช และเป็นที่พักผ่อนพระราชอิริยาบถ จุดเด่นของวังพญาไทคือสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก และหอคอยสูงหลังคายอดแหลมที่สามารถมองเห็นได้ในระยะไกล เป็นส่วนหนึ่งของพระที่นั่งพิมานจักรี ไว้สำหรับชักธงมหาราชเพื่อให้พระมหากษัตริย์ประทับอยู่ภายในพระราชฐานค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ หก ทรงรับสั่งให้รื้อพระตำหนักเดิมบางส่วน และสร้างเป็นพระที่นั่งที่ประทับเพิ่มเติมขึ้นอีกสี่แห่งค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ เจ็ด เปิดเป็นโฮเทล และจัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียง สุดท้ายกลายเป็นโรงพยาบาลทหาร
ท่านขึ้นมาแล้ว จะเห็นห้องนี้เบอร์สิบ เป็นห้องเดียวที่เบอร์เหลืออยู่ สะท้อนว่าที่นี่เคยเป็นโฮเทล
ภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง พศสองสี่เจ็ดห้า วังพญาไทในอดีตใช้เป็นท้องพระโรง และบางครั้งใช้เป็นโรงละครค่ะ ปัจจุบันพระราชวังพญาไทได้จัดเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ารับชม และยังเป็นสถานที่จัดงานต่างๆ เพื่อสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูวังให้สวยงามดังเดิมค่ะ ภายในวังประกอบด้วยพระที่นั่งที่ประทับเพิ่มเติมขึ้นอีกสี่แห่ง พระที่นั่งพิมานจักรี เป็นอาคารอิฐ และเป็นสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างโรมันเนสก์กับโกธิก พระที่นั่งศรีสุทธานิวาส หรือชื่อเดิมว่าพระที่นั่งลักษมีพิลาส ตามพระนามของพระนางเธอลักษมีลาวัณ พระชายา และเป็นพระที่นั่งสูงสองชั้น ก่ออิฐ ฉาบปูน มีโดมขนาดเล็ก ลักษณะอาคารเป็นแบบอิงลิชโกธิก พระที่นั่งเทวราชสภารมย์ เป็นท้องพระโรงเดิมในสมัยสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยยังปรากฏอักษรพระนามาภิไธยศพ พระนามเดิม สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี
คตท่านก็ใช้ที่นี่เป็นท้องพระโรงแต่ท่านเปลี่ยนชื่อ ท้องพระโรงสอเสือผอพึ่งก็กลายเป็นท้องพระโรงเออชื่อว่าพระที่นั่งเทวราชสภาโรง
พระที่นั่งไวยกูลเทพยสถาน อาคารมีลักษณะแบบโรมาเนสก์ เดิมเป็นพระที่นั่งสูงสองชั้น ก่ออิฐฉาบปูน ได้มีการต่อเติมชั้นสามขึ้นภายหลัง เพื่อจัดเป็นห้องพระบรรทม เคยเป็นที่ตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงกรุงเทพที่พญาไทค่ะ แนวทางในการอนุรักษ์ส่งเสริมพัฒนาให้เป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วโลก พวกเราคิดว่าสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวก็อาจจะถ่ายรูปลงโพสต์ แท็กสถานที่ท่องเที่ยว หรือทำคลิปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้เห็นถึงข้อดี และทำให้คนอยากเข้ามาเยี่ยมชมค่ะ